ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ หนึ่งประเทศ สองนายก มีคนสงสัยว่า นักโทษชายทักษิณออกนอกบ้านจันทร์ส่องหล้าได้หรือ คำตอบคือได้ครับ ตามขั้นตอนกฎหมายแล้ว ช่วงระหว่างการคุมประพฤติ จะมีเจ้าพนักงานคุมประพฤติหรืออาสาสมัครคุมประพฤติไปเยี่ยมที่บ้านของผู้ที่ได้รับการปล่อยตัว เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำดูแลช่วยเหลือสงเคราะห์เมื่อมีปัญหา โดยที่ผู้ถูกคุมประพฤติจะต้องประพฤติปฏิบัติตามเงื่อนไขแปดข้อที่กำหนดไว้ หากประพฤติผิดเงื่อนไขจะถูกนำตัวกลับมาคุมขังไว้ในเรือนจำตามเดิม และจะถูกลงโทษทางวินัยด้วย เงื่อนไขแปดข้อมีดังนี้ หนึ่ง จะต้องพักอาศัยอยู่ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้กับเรือนจำ สอง ห้ามออกนอกเขตท้องที่ที่อาศัยโดยไม่ได้รับอนุญาต สาม ห้ามประพฤติตนเสื่อมเสีย เช่น เล่นการพนัน ดื่มสุรา ยาเสพติด และกระทำผิดอาญาขึ้นอีก สี่ ประกอบอาชีพโดยสุจริต ห้า ปฏิบัติตามลัทธิศาสนา หก ห้ามพกพาอาวุธ เจ็ด ห้ามไปเยี่ยมบ้านหรือติดต่อกับนักโทษอื่นที่ไม่ใช่ญาติ แปด ให้ไปรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติเรือนจำ เจ้าพนักงานปกครอง หรือหัวหน้าสถานีตำรวจทุกเดือน ฉะนั้น หากต้องการออกจากบ้านพักอาศัยอยู่ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้กับเรือนจำ ต้องยื่นเรื่องขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติในเขตพื้นที่ ต้องระบุกำหนดเวลา และวัตถุประสงค์ในการออกจากที่พำนักที่แจ้ง เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิจารณาอนุญาต สิ่งที่กรมคุมประพฤติต้องพิจารณาคือ มีเหตุจำเป็นต้องออกนอกพื้นที่หรือไม่ มาเข้าสู่ประเด็น มีคนสงสัยต่อว่า นักโทษชายทักษิณขอไปไหนบ้าง และทางกรมคุมประพฤติอนุญาตทั้งหมดหรือไม่ นักโทษชายทักษิณไปเชียงใหม่เที่ยวนี้ ราวกับนายกรัฐมนตรีลงตรวจราชการก็ไม่ปาน รายละเอียดเหล่านี้อยู่ในหนังสือที่แจ้งไว้กับกรมคุมประพฤติหรือไม่ เริ่มจากไปศาลหลักเมืองกรุงเทพ นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปเชียงใหม่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคม เดินทางถึงโครงการพืชสวนโลกที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ กินอาหารกลางวันที่ร้านช้างม้อยกาแฟ นำคณะเยี่ยมชมอ่างเก็บน้ำหนองเขียว พร้อมรับฟังบรรยายสรุปโครงการปรับปรุงสระเก็บน้ำ เข้ากราบนมัสการพระเทพมังคลาจารย์สมาน ฉายา กิตติโสภโน วัดท่าตอน พระอารามหลวง ไปจัดการต้นน้ำแม่สา ตำบลแม่สา อำเภอแม่ริม เพื่อตรวจเยี่ยมการจัดการและการบริหารจัดการน้ำ นัดเพื่อนร่วมรุ่นมงฟอร์ด รับประทานอาหารเย็นที่ร้านเจียท่งเฮง สาขาฟ้าห้าม ไปนอนที่สนามกอล์ฟซัมมิตกรีนวัลเล่ อำเภอแม่ริม วัดพระธาตุดอยสุเทพ ตลาดวโรรส และอื่นๆ ทั้งหมดนี้คือรายการที่ขอและกรมคุมประพฤติอนุญาตทั้งหมดใช่หรือไม่ อย่าหาว่าจุกจิก อย่าลืมว่านักโทษชายทักษิณคือนักโทษที่ได้รับการพักโทษ การเดินทางถูกจำกัด ไม่ได้มีเสรีภาพอยากไปไหนก็ได้ มีเรื่องที่สุดแสนอัปยศไม่สนสายตาของประชาชนเลย คือนักโทษที่ผ่านเกณฑ์ด้านสุขภาพ เกือบจะเป็นคนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก่อนวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กลับกลายเป็นบุคคลทรงอำนาจของรัฐบาล ผ่านไปแค่หนึ่งเดือน กลายเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ ที่นักการเมือง ข้าราชการวิ่งเข้าหา ภาพหนึ่งประเทศสองนายกเริ่มจะเห็นเด่นชัดขึ้นแล้ว ภาพที่ปรากฏออกสื่อทุกแขนง นักโทษชายทักษิณทำตัวราวเป็นนายกรัฐมนตรี เกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ อาจารย์แก้วสรรอติโพธิเขียนบทความเรื่องกฎหมายกับคดีโกงคุก มีเนื้อหาบางตอนดังนี้ครับ รัฐมนตรียุติธรรม หรืออธิบดีกรมคุมประพฤติ ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ที่อนุญาตมาตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าอนุญาตไว้อย่างไร ทำไมทำได้ทุกอย่างราวกับพ้นโทษไปแล้วอย่างนี้ ถ้ายังเฉยกันอยู่ ก็ต้องขึ้นมาถึงอำนาจกำกับดูแลของนายกรัฐมนตรี โดยตัวนายกสั่งการเอง หรือรองพีรพันธ์ที่ชอบจุดเทียนกลางพายุจะสั่งก็ได้ เรื่องโกงคุกนี้มันมีสามคดีที่ปปช.ไต่สวนได้แล้วนะครับ ทั้งหกเดือนที่นอนโรงพยาบาลตำรวจ ก็ตรวจสอบว่าป่วยวิกฤตจริงไหม แล้วพอหกเดือนที่เหลือได้พักโทษ โดยเหตุสูงอายุเกินเจ็ดสิบ และสภาพร่างกายช่วยตัวเองไม่ได้ นี่ก็ตรวจสอบได้อีกคดีหนึ่งว่าช่วยตัวเองไม่ได้จริงหรือเปล่า คดีที่สามก็มาปัจจุบันเรื่องขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่ ว่าผิดเงื่อนไขอย่างนี้ทำไมใครไม่ทำอะไรเลย ทั้งหมดนี้มีกฎหมายวางหลักเกณฑ์ใช้ควบคุมจัดการได้อยู่แล้วทั้งสิ้น เหลือแต่คนเป็นตัวเป็นตัวเท่านั้นว่าจะรับผิดชอบตามอำนาจหน้าที่หรือไม่ เรื่องนี้มีกฎเกณฑ์และเครื่องมือชัดเจนครับ ว่าต้องประเมินอะไรบ้าง แล้วขนาดไหนถึงจะถือว่าช่วยตัวเองไม่ได้ เป็นแบบประเมินระดับสากลเลยว่าช่วยตัวเองได้แค่ไหน หรือต้องให้คนช่วย ทั้งลุกจากที่นอนเดินนั่งลงบันได เข้าห้องน้ำ หวีผมแปรงฟัน อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าว กลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระ คะแนนรวมทั้งหมดนี้ คนที่จะพักโทษได้ต้องมีปัญหาในสามระดับ คือภาวะพึ่งพาโดยสมบูรณ์ ภาวะพึ่งพารุนแรง และภาวะพึ่งพาเกือบรุนแรง สำหรับคุณทักษิณนั้น รัฐมนตรียุติธรรมตอบกระทู้ในสภาว่ามีการประเมินจริง และคุณทักษิณมีคะแนนช่วยตัวเองได้ สิบเอ็ด คะแนน คือการพึ่งพาอยู่ในระดับเกือบรุนแรงเท่านั้น ถ้าช่วยตัวเองได้อีกนิดเดียว คะแนนเดียวก็จะเกิน สิบเอ็ด จนพักโทษไม่ได้แล้ว เห็นแค่รูปนี้ผมว่าปปช.ก็มีมติไต่สวนแพทย์ผู้ประเมินกับเจ้าหน้าที่ได้แล้วล่ะครับ ว่าทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือไม่ ชัดอย่างนี้ไม่ต้องสอบเบื้องต้นเลยด้วยซ้ำ ในปปช.มีคำร้องเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐ เอื้อนักโทษชายทักษิณไม่นอนคุกแม้แต่วันเดียวอยู่หลายคำร้อง เป็นอีกหนึ่งในบททดสอบว่า ดีลการเมืองจะอยู่เหนือกฎหมายหรือไม่ โดยเฉพาะการตรวจสอบคดีโกงคุก องค์กรอิสระอย่างปปช.จะอยู่ใต้การชี้นำและการบงการของผู้มีส่วนได้เสียในดีลการเมืองหรือไม่ ความศักดิ์สิทธิ์ความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมไทย โดยเฉพาะในส่วนของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมแทบจะกลายเป็นศูนย์ พร้อมๆกับการฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ทุกฟันเฟือง และเป็นทางการของระบอบทักษิณ อีกห้าเดือนนักโทษชายทักษิณพ้นโทษ วันนั้นหนึ่งประเทศสองนายกจะปรากฏให้เห็นเป็นรายวัน ร้อยบาทเอาขี้หมากองเดียว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty